ไม่ให้มาแล้วนะคนนี้ไม่แข่งแล้วนะไม่โกงอ่ะ
มีแต่เบาบางลงนิดนึงลงนิดนึงคนที่ถูกประหารด้วยการถูกยัด
ยัด
ถูกยัด
อะไรนิดนึงอ่ะโอ้โหนี่ไม่มีครบอีกเยอะเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ She is a She ในช่วงติว
ก่อนตาย
เรื่องบางเรื่องอาจไม่สมกับเหตุในปัจจุบันแต่สมกับกรรมที่ทำไว้แล้วในอดีต ว้าว ถ้าใครยังไม่พร้อมตายต้องมาติวกันต่ออย่างชีบุ๋มค่ะยังตายไม่ได้ตอบไม่ค่อยถูก
ทำไมฉันไม่ถูกสักข้อเนี่ย
วันนี้เรามาในความคาดหวังที่ว่า สอง คะแนน หนึ่ง คะแนนเสมอตัว สอง คะแนนมีพัฒนาการ แนะนำตัวก่อนเนาะอาว่าท่านแรก ชื่ออะไรและมีประสบการณ์กับกฎแห่งกรรมกี่ปีแล้ว
กติกาของเกมติวก่อนตายก็คือ ทุกคนจะได้ฟังเรื่องจากเจ้าของเคสตัวจริง ที่เขียนจดหมายมาหาหลวงพ่อธรรมชโยในรายการอนุบาลฝันในฝันวิทยาทางช่อง ดี เอ็ม ซี หลังจากฟังแล้วจะต้องมาตอบคำถาม ใครตอบได้มากที่สุด คุณคือคนเก่ง
เรื่องเล่านี้เป็น case study ที่ออกอากาศในรายการอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่มีลูกศิษย์เนาะส่งเรื่องเล่าที่เป็นปัญหาในชีวิตตัวเองมาที่หลวงพ่อธรรมชโยดูเพื่อจะได้หาว่าเหตุมันมาจากอะไรในอดีตเรามาฟังกันเลยเนาะ คุณพ่อเป็นหม่อมหลวง เฮ้ยขนลุกนะเรื่องนี้มันเรื่องในวังปะเนี่ย
คนรู้ตั้งแต่ประโยคแรกเลย
แรกเองเดี๋ยวก่อน
อ๋อเหรอรับราชการอยู่ในกรมราชทัณฑ์กระทรวงนครบาล
อ่า
อืม
มีตำแหน่งเทียบเท่าผู้บัญชาการเรือนจำในปัจจุบัน
อืม
ทำหน้าที่ก็คือควบคุมบริหารงานเรือนจำนั่นแหละ
อืม
การจองจำการลงโทษผู้มีความผิดรวมไปถึงการประหารนักโทษในสมัยนั้นก็ยังมีการลงทัณฑ์ด้วยการประหารนักโทษด้วยเพชฌฆาตตัดหัวก็ต้องอธิบายให้น้องๆทางช่องฟังก่อนว่าสมัยก่อนจะใช้เป็นคนน่ะที่เรียกว่าเพชฌฆาตเนี่ยลำไปนึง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 แล้ว
อื ม
อ่า
ก็โชะ ฟันคอตุยเย่เมื่อได้รับคำสั่งให้ประหารชีวิตนักโทษแล้วเนี่ยคุณพ่อก็จะดูแลตั้งแต่การเตรียมอาหารมื้อสุดท้ายนิมนต์พระมาให้เทศเพื่อให้นักโทษที่จะถูกประหารชีวิตเนี่ยฟังจากนั้นก็นักโทษเนี่ยนะ ก็จะถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนที่แน่นหนาถูกมัดไว้กับ จับหลักก็คือมันจะมีเสาอะต้นแล้วก็ถูกมัดไว้ ก็คือจะมีลักษณะเรียกว่านั่งเหยียดขาราบไปกับพื้นเนาะมีใบตองรองรับก็มีผ้าปิดตาไว้อ่า
อืม
เพชฌฆาตจะมีทั้งหมดสามคนแต่ละคนก็จะถือดาบไม้หนึ่งไม้สองไม้สามก่อนจะหยิบดาบขึ้นมาเพชฌฆาตจะทำการขอขมาก่อนนักโทษก่อนว่าทำเนี่ยทำตามหน้าที่นะก็อย่าผูกโกรธอาฆาตกันเลยจากนั้นก็เอาปูนแดงทาคาดรอบต้นคอนักโทษเพื่อจะกำหนดแนวลงดาบแล้วใช้ดินเหนียวเสกคาถาอุดหูอุดปากไว้
อืม อืม โอ้ย โอ
คืออะไรจะได้ไม่ร้องเหรอ
ต้องเสกคาถาด้วยเหรอ
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นละมั้ง
คือเขาเขียนมาละเอียดมากเลยนะ <laughs> เห็นแบบเป็นภาพเลยอะ
หลังจากนั้นเพชฌฆาตดาบสองและดาบสามจะรำตามจังหวะกรองไปรอบๆแล้วเพชฌฆาตดาบหนึ่งคือผู้ที่ลงมือ
อืม
ฟันชึบ
คือหมายถึงว่าดาบหนึ่งนี่คือยังไม่ตายเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ
จะรำไปตามจังหวะกลองจนเห็นว่าจิตของนักโทษสงบลงแล้วเพชฌฆาตดาบหนึ่งจะลงดาบทันทีไม่ให้รู้ตัว ถ้าดาบหนึ่งฟันคอแล้วไม่ขาด
อืม
ดาบสองจะต้องฟันซ้ำ ถ้าฟันแล้วมือยังสั่นไม่ขาดอีกดาบสามจะมาเชือดเลยจากนั้นใช้มีดสับข้อเท้าเพื่อถอดตรวนข้อเท้าออกก็เป็นอันเสร็จพิธี ก็คือฟันคอมีโอกาสชึกชึกชึก สามทีแต่ถ้าเกิดชึกแรกแล้วจบก็คือตุยเลยก็จบ
อืม
แล้วเวลาเอาตรวนออกก็คือฟันข้อเท้าเลย เอาว่าสรุปแล้วก็คือลูกชายที่ส่งเคสคุณพ่อมาบอกว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปด้วยการนอนหลับไปเฉยๆโดยไม่เคยป่วยมาก่อน อ๋อคิดเองคิดเอง แม่
อืม
ก็คือแม่ของลูกเจ้าของเคสที่ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายอะนะ เป็นสาวชาวบ้านแต่ได้รับการส่งเสริมจากพี่ชายให้ไปฝากฝังไว้กับเจ้านายในวังหน้าพอโตมาคุณแม่ก็ผิวดีสวยใช่ ก็เตะตาคุณพ่อ
เริ่มงงแล้ว
จึงได้ตกแต่งเป็นเมีย
อืม
แต่ไม่ใช่เมียลำดับที่หนึ่งนะ
อืม อ๋
อ๋อ
ให้ทายลำดับที่อะไหร
อ
สาม
เฮ้ยถูกแม้ว่าอายุจะห่างกันถึงสองรอบสองรอบคือกี่ปีเออเก่ง
ยี่สิบสี่
หลังจากพ่อเสียไปแม่ก็ต้องใช้สิ่งที่เรียนรู้มาเริ่มทำงานเป็นหัวหน้าแม่ครัว ตอนคุณแม่อายุหกสิบปีก็เริ่มป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพองทุกคนเข้าใจว่าสาเหตุก็คงเกิดจากที่ว่าแม่สูบบุหรี่หลายมวน
อื
นะมาเป็นหลายหลายสิบปีแล้วแต่จริงๆแล้วหมอก็ตรวจพบว่ามันก็เกิดจากไอระเหยน้ำมันที่แม่ทอดหมี่กรอบทุกวันนั่นแหละ
ม อื
ทำให้หายใจไม่สะดวก
ม
ชีวิต สรุปสะ
เป็นอย่างเงี้ยจนก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเนี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบอยู่ได้สิบปีจบ โอ้ยเครียดจริงเชฟนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้มารู้กันนะว่าเหตุและผลอะไรที่ทำให้คุณแม่
ไม่ค่อยอยากรู้ครอบครัวนี้เท่าไหร่หรอกแต่แข่งเถอะ
จริงๆไม่ชอบการแข่งขันเลยนะ
อย่ามาพูดไปไปต่อเริ่มมาเลยข้อหนึ่งอย่าช้าอย่าช้า
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะในอดีตคุณพ่อเคยเป็นอะไรมาก่อนทำไมถึงต้องมาทำงานเกี่ยวกับการลงโทษคนอื่นข้อกนาริยบาล
นายนิระยะบาล
no no ไม่มีนาย ก็เนี่ยเขาเขียนมา
ยังจะไปเถียงอีก
ก็บอกแล้วว่าเขาอ่านถูกแล้วทำไมต้องมากระซิบ
เออ ข้อกนาริยบาลข้อขอ กรมทันกุมทัน ข้อขอ
เขาบอกแล้วเขาอ่านผิดมันอ่านว่ากุมพัน
ข้อคอหมอผีหนึ่งสองสาม แท้แด ทำไมตอบกุมพัน
ความรู้จากการออกคลิปชีก่อนหน้านี้
ว้าว
กุมพันเนี่ยคือเทวดาที่อยู่สวรรค์ชั้นหนึ่ง
อื
ลงมาทำงานเป็นคนลงโทษ
ม อ่ะ
นักโทษ วันพระได้หยุด
กุมภัณฑ์น่าจะตำแหน่งสูงไปค่ะแล้วไอ้กอไก่น่าจะเป็นคนที่คลุกคลีกับนักโทษก็เลยเลือกข้อกอไก่
อื
ไม่เข้าใจอ่ะ
ม
อธิบายแล้วไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันดีกว่า ขอเรียนเชิญทุกท่านทำความเคารพหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกันค่ะกราบ กราบ กราบ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราคัญจา น่าศึกษาทีเดียว ที่ท่านพ่อต้องมามีอาชีพผู้บัญชาการเรือนจำนี้ ตอนในอดีต ท่านเคยเป็น
ความรู้จากการออกคลิปชีก่อนหน้านี้
กุมภัณฑ์น่าจะตำแหน่งสูงไปค่ะ
เป็นกุมภัณฑ์
เออ
เป็นเจ้าหน้าที่ลงโทษสัตว์นรกในยมโลกมาก่อนจ้ะ ท่านก็จะต้องไปอยู่ในวงจรของการลงทัณฑ์สัตว์นรกในยมโลก หรือไม่ก็ต้องไปเป็นผู้พิพากษาในยมโลก หรือเจ้าหน้าที่คุมโซนลงทัณฑ์ในยมโลก นอกจากท่านทำบุญพิเศษตอนท่านมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือเราต้องทำบุญพิเศษอุทิศไปให้ท่านแหละจึงจะตัดวงจรนี้ได้จ้ะ
สา
สาธุก่อนโอ้
ธุ คลิปนี้ไม่ขาดทุนแล้ว
ยต่อให้ก่อน
ถ้ามันน้อยกว่าอาทิตย์คลิปที่แล้วมันก็คงจะอายเขาอะเราบอกว่านิรยาบาลคือจริงๆมันเกิดด้วยกรรมของคนนั้น ฉะนั้นมันเป็น
โอ
เอ ไอในระบบคอม
้ยใช่
อืม
ของเกม
ใช่ใช่
นะคะผู้ชมทางบ้านข้อที่หนึ่งได้เท่าไหร่กันคะถูกหรือผิดอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะในแง่กฎแห่งกรรมการตัดสินประหารชีวิตผู้อื่นนั้นถือว่าผิดศีลข้อหนึ่งเพราะอะไร
ผู้ชมทางบ้านค่ะ
ข้อก มีเจตนาสั่งฆ่าข้อขอสัตว์นั้นถูกฆ่าข้อคอมีส่วนร่วมในการฆ่า
มันไม่มีถูกทุกข้อ
ผู้ชมทางบ้านคะอย่าลืมเตรียมคำตอบไว้นะคะ
เอานะ
อ่ะมาหนึ่งสองสาม อุ้ยไม่เหมือน
เอางี้คือเรื่องกฎแห่งกรรมมันไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเรานั่งสมาธิไปถึงจุดหนึ่งหรอก
อื
ตอบผิดตอบถูกมันเป็นแค่การเออเรียนรู้ไม่ใช่การแข่งขัน
มอันนี้ก็คือการเรียนรู้ไง ใช่ ถึงได้บอกไงว่ามันเป็นรายการติวก่อนตาย
ใคร
ในแง่กฎแห่งกรรม นี่เรากำลังศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมนะจ๊ะ การตัดสินประหารชีวิตนั้นก็ยังถือว่าผิดศีลข้อหนึ่ง ข้อที่หนึ่งอยู่ดี เพราะมีเจตนาสั่งฆ่า แม้ว่าผู้ถูกฆ่าจะทำผิดกฎหมายก็ตาม แต่ก็ผิดกฎแห่งกรรมจ้ะ ผู้ที่ตัดสินให้ประหารชีวิตนักโทษ จะมีส่วนบาปมากที่สุด รองลงมาก็ผู้ประหารชีวิต ถัดมาก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆจ้ะ
การผิดศีลแล้วมันจะมีสี่ลำดับขั้นตอนน่ะ
ห้า
อ้าว
ก็คือมีเจตนาสัตว์นั้นถูกกระทำให้ฆ่าอะไรเงี้ยมันจะมีองค์ประกอบของศีลถ้าอยากฟังคลิป่เนี้ยพิมพ์มาในคอมเมนต์เดี๋ยวชีทำคลิป
ใช่ใช่ใช อ่ะ
อ่า
ให้เรื่ององค์ของศีล
หากเพชฌฆาตขอขมาแล้วนักโทษให้อโหสิกรรมอย่างนี้เพชฌฆาตจะยังมีวิบากกรรมติดตัวหรือไม่
อืม
ข้อก มีเพราะกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองข้อขอมีแต่เบาบางลงนิดนึงข้อคอไม่มีเพราะได้รับอโหสิกรรมแล้ว
ตั้งช้อยกะไม่ให้ตอบถูกด้วยไหมเนี่ย
โยนเหรียญไหม
แบบ
เอาน้อยออกไหมเนี่ย
เอาคุณผู้ชมทางบ้านเตรียมคำตอบหรือยังคะอ่า
อ่ะ
เออ
มาเรามาตอบพร้อมๆกันค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไม่อธิบายเหนื่อย
อ่ะทำไมถึงคิดว่าไม่มีคะ
เจ้าตัวอโหสิกรรมแล้วสิ่งที่เขาโดนทำอ่ะน่าจะเป็นการกระทำของเขาเขาทำผิดกฎหมายเขาก็ถึงโดนรับโทษนี้
ใจ โอเค อ่าอยากรู้ก็ไก่
อ้าวก็บอกว่าใครจะตอบก็ตอบเหนื่อย ก็คือมันอะไรนะช้อยบอกว่าถูกเพราะอะไรนะ วิบากคือผลของกรรมมีการกระทำก็ต้องมีผลของกรรมอันนี้เขาอาจจะไม่ตั้งใจไม่เจตนาแล้วก็อโหสิแล้วแต่ยังไงทำอะไรลงไปก็ต้องได้รับผลอาจจะเป็นเศษ
อืม อืม เขาอโหสิแสดงว่าก็ต้องเบาลงสิ
ขอไข่อ่ะทำไมไม่ตอบขอไข่อ่ะ แล้วทำไมตอบขอไข่
เออมันบอกเบานิดนึงมันมันเครื่องชั่งคืออะไรจะไปรู้มันนิดนึงจริงไหมมันอาจจะเป็นเบาบางแต่ไม่นิดนึง
มีแต่เบาบางลงนิดนึงลงนิดนึง
ไม่ให้มาแล้วนะคนนี้ไม่แข่งแล้วนะไม่โกงอ่ะ
ก็เบาลงไงเบาลงแล้วก็ action นิดนึงนิดนึง
ก็มันบอกว่านิดนึงมันดูแบบ มันอะไรนิดนึงอ่ะโอ้โหนี่ทำให้วิเคราะห์ผิดไปเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้โหสิได้ไหม
เอาเสร็จได้ไหม
โอ้สิโอ้สิ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันดีกว่าค่ะ
กรณีที่นักโทษได้กินอาหารจนอิ่ม ให้ได้ฟังเทศน์ และเพชฌฆาตก็ได้ขอขมาก่อนประหารชีวิต แล้วก็นักโทษก็ให้อโหสิกรรมด้วย
เจ้าตัวอโหสิกรรมแล้วเขาทำผิดกฎหมายเขาก็ถึงโดนรับโทษนี้
อ่า
ทำอะไรลงไปก็ต้องได้รับผลอาจจะเป็นเศษไม่รู้มันนิดนึงจริงไหมมันอาจจะเป็นเบาบางแต่ไม่นิดนึง
อย่างนี้เพชฌฆาตก็จะมีวิบากกรรมเบาบางลงไปคือ
อะไรนิดนึงอ่ะโอ้โหนี่ทำให้วิเคราะห์ผิดไปเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ให้มาแล้วนะคนนี้ไม่โกงอ่ะ
จะไม่มีกรรมส่วนอาฆาตที่จะเกิดจากการจองเวรกันต่อไป ส่วนการผูกเวรส่วนหนึ่งนะแต่ยังมีวิบากกรรมที่ทำให้อายุสั้นจ้ะ เพราะได้ชื่อว่า ฆ่ามนุษย์ทำปาณาติบาตแต่จะไม่ผูกเวรระหว่างผู้ฆ่ากับผู้ถูกฆ่า
เอาแน่นอนว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนอง เหมือนถ้าเราไม่ได้เจตนาหรือว่าเราทำไปเพราะแบบอาชีพของเราบังคับ แต่ว่าถ้าเกิดได้การอโหสิกรรมแล้วอ่ะมันย่อมเบาบางลงแต่ถึงว่าแต่ยังไงมันก็ต้องพี่พี่อโหสิกรรมให้หนูแล้วนะ
ก็ใช่ไงแต่มันไม่ได้มีคำว่านิดนึงโหสิกรรมแล้วไม่ได้อะไร
ผู้ชมทางบ้านอย่าลืมสรุปคะแนนกันด้วยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ คนที่ถูกประหารด้วยการถูกยัด
ยัด
ถูกยัด คนที่ถูกประหารด้วยการถูกยัดไปในลูกตะกร้อที่มีหนามแหลม แล้วให้ช้างเตะจนตาย เกิดจากวิบากกรรมอะไร
อื
อ๋อหมายถึงคนนี่คือสัตว์นรกใช่ไหม
ม คนคนคนมันก็คน
นี่แม่นางมาตั้งแต่สมัยไหนหรอ
เคยเรียนประวัติศาสตร์มาไม่ใช่
อ๋อ มันไม่มีในเคสเมื่อกี้แต่
อ๋อไม่ไม่ไม่ในเคส
แล้วเอามาถามทำไมอ่ะ
อ๋อมาถามทำไมโอ้โห
เขาเขาถามถาม
ถามเสริมจะได้เป็น
ในเคสก็ไม่ถูกสักคน
ครูขยันจังอ่ะไปหาความรู้เสริมให้นักเรียนด้วย
อ่ะข้อกอพูดประจานให้คนเจ็บใจ ข้อขอพูดจาทิ่มแทงใจ ข้อคอพูดคำหยาบคายให้เคืองใจ
โห
อื ม
ข้อเนี้ยนะมันเอามา มันต้องพิเรนพิเรนแน่นอนเอางี้คือสมัยนี้เรานึกถึงว่าเราไปเล่นแบบลูกบอลบน
เพี้ยน
อ่าอ่า
น้ำอะที่เราอยู่ในลูกบอลเราวิ่ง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 เงี้ยแต่
อืมอืม
แต่นั้นมีหนาม
อันนี้คือมีความสุขไงอันนั้นน้ำลูกบอลอันนี้คือมันเหมือนกับข้างในมันมีแหลมแหลม
อืม
แล้วมีช้างเตะให้โดน
เตะ อืม
หนึ่งสองสาม
มากกว่าหนึ่งได้ไหมคะหนึ่งคะแนน
จริงๆถ้าข้อนี้เราถูกอ่ะปานได้หนึ่งปานมีความสุขพี่ได้สองพี่มีพัฒนาการ
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันดีกว่า
วิธีลงทัณฑ์ด้วยอุปกรณ์พิเศษเช่นหนึ่งจับนักโทษยัดใส่ตะกร้อหวาย และช้างเตะ <laughs> ให้กลิ้งไปกับพื้น เพื่อเหล็กแหลมที่อยู่ในตะกร้อน่ะทิ่มแทงร่างกายจนตายนั้น นักโทษที่เคยมีวิบากกรรมหลากหลาย เช่น เคยทรมานคนโดยวิธีการคล้ายๆหรือใกล้เคียงอย่างนี้
ชอยไม่มี
บางพวกเกิดจากกรรมปาณาติบาตเช่นฆ่าสัตว์ทำอาหารบ้าง
อืม
เกิดจากวิธีกรรมมาส่งผล
ลุ้นนะเนี่ย
บ้าง
วจีกรรม
รวมกับกรรมที่ได้กระทำในปัจจุบันเช่น นักโทษได้ฆ่าคนด้วยอาการทารุณเป็นต้นมารวมส่งผลจ้ะ
อืม
ตามทันไหมจ๊ะ
อันจ้า
กรรมหลายๆอย่างมารวมส่งผล ส่วนที่ใช้เบ็ดเหล็กเกี่ยวใต้คางทะลุถึงใต้ลิ้น
รู้ว่าอะไร
และชักรอกดึงรั้งคางจนปลายเท้าลอยพ้นจากพื้นนั้น
มากกว่าหนึ่งได้ไหมคะหนึ่งคะแนน
จริงๆถ้าข้อนี้เราถูกอ่ะปานได้หนึ่งปานมีความสุขพี่ได้สองพี่มีพัฒนาการ
จริงเหรอ
นักโทษนี้ก็เคยมีวิบากกรรมที่เคยทรมานคนหรือสัตว์ด้วยอาการคล้ายๆดังนี้ กับ มีวิจีกรรมอีกแบบคือ พูดประจานให้เขาเจ็บใจ พูดประจานให้เขาเจ็บใจ
อืม
ซึ่งต่างจากวจีกรรมของช้างเตะตะกร้อ ช้างเตะตะกร้อนั้นจะใช้วจีกรรมพูดจาทิ่มแทงเขา ในในตะกร้อจะมีเหล็กแหลมยื่นออกมา
สา
แล้วคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะ
ธุ ข้อสองค่ะขอไข่ค่ะทิ่มแทงใจเนี่ย
แล้วผิดอีกแล้วเหรอ
โทษนะน้ำเสียงทิ่มแทงใจนี่มันบาปกรรมเดียวไอ้ตะกร้อนี่ไหม
เขาเขาตาย เขา คุณแม่เป็นโรคถุงลมโป่งพองเพราะวิบากกรรมอะไรข้อกอรมควันสัตว์ข้อขอเผาไร่ที่ข้อคอจำหน่ายบุหรี่อุ้ยตอบอะไรดีอะ
มันมีอยู่สามข้อโอกาสถูก สามสิบสามจุดสามสาม
จริงเหรอหนึ่งสองสาม
คู่ ว้าว ปานเราอ่ะมันดวงมันสมพงษ์กันปะเนี่ย
ไปอีกแล้วอ่ะ
ถ้าพี่ถูกพี่ก็ภูมิใจในตัวเองปานถูกปานก็ตีไข่แตก
ถ้า
อยากรู้ว่ามันเผาไร่ที่ใช่ไหมก็เดาค่ะอ่าทำไมแน่ใจ
ตอนแรกก็ไม่แน่ใจระหว่างข้อกอไก่กับเผาไร่ที่ <laughs> แต่ว่าที่เลือกเผาไร่ที่เพราะว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆแล้วถุงลมโป่งพองเป็นโรคทางปอด
อืม
วิบากกรรมมันต้องอันเนื่องด้วยการหายใจ
แต่
อืม
อืม
ว่าเผาไร่ที่ก็เป็นควันไง
คือแต่พี่คิดว่าข้อกอไก่เนี่ยอะไรนะ
มันเจาะจงมากกว่าปะ
เออมัน
สัตว์สัตว์สัตว์
ลมควันสัตว์
ลมควันชาติ
สัตว์สัตว์
ศาสตร์มันเจาะจ
ลมควันชาติ
อืมมันเจาะ
ง
เบิกคำตอบเจ้าค่ะ
คุณแม่ป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพองเพราะ กรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ยังยังยัง
รวมกรรมที่เคย
มากกว่าหนึ่งได้ไหมคะหนึ่งคะแนน
จริงๆถ้าข้อนี้เราถูกอ่ะปานได้หนึ่งปานมีความสุขพี่ได้สองพี่มีพัฒนาการข้อนี้
จริงเหรอ ได้ไหมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ถ้าพี่ถูกพี่ก็ภูมิใจในตัวเองปานถูกปานก็ตีไข่แตก
กรรมที่เคย รมควันสัตว์ เช่นรมควันตีผึ้ง มารวมส่งผลให้ต้องมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทอดมีกรอบนั่นเอง ที่ทำให้ต้องเจ็บป่วยด้วยโรคนี้ อันนั้นเป็นกรรมเสริมแต่กรรมลมควันผึ้งเนี่ย ลมควันสัตว์เนี่ย เป็นกรรมหลัก กับกรรมปาณาติบาต
จะ
สา
นี่เรียนมาหกปีรู้ว่ามันเป็นโรคเกี่ยวกับทางปอด
ธุ
ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยติวก่อนตายเทปที่สามแชมเปี้ยนชิพก็คือชีแนทนะคะ
ชีแนทค่ะ
ก็เดี๋ยวถามความรู้สึกกันก่อนนะชีกอยเนี่ยก็มันเป็นไตรลักษณ์เนาะไม่ได้อยู่ยืนยงว่าคลิปหนึ่งจะชนะแล้วคลิปสามจะชนะ
น้องใหม่ไฟแรง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรใช่ไหม
วันนี้รู้สึกยังไงป้า
รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ
โมโหปะเนี่ยโกรธคือโง่โมโหคือบ้า
เขาต้องการอะไรเหรอคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่ามาศึกษา เป็นการติวก่อนตาย
อืม
สิ่งที่เตือนใจได้ก็คือไม่ประมาทแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนชีวิตใครค่ะ
มันอาจจะเป็นผลที่มันมาจากชาติที่แล้วที่เราแบบไม่ได้รู้ว่าเราทำอะไรมาก็คือตัวเราในชาติเนี้ยก็จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเราต่อๆไป
จริงๆแล้วเรื่องบางเรื่องก็อาจจะไม่สมกับเหตุในปัจจุบันแต่ว่าสมกับกรรมที่เคยทำไว้แล้วในอดีตนะคะก็สำหรับรายการติวก่อนตายวันนี้นะถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่าชอบก็ให้กด
ไลค์
และถ้าอยากให้เพื่อนของคุณได้ดูคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้คุณชอบยิ่งกว่าเรากดไลค์ก็ให้กด
แชร์ค่ะ
และถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามคลิปถัดไปนะคะว่าติวครั้งหน้ามีวันไหนครั้งที่สี่เนี่ยนะคะก็ให้กด
Subscribe ค่ะ
และถ้าคลิปติวหรือคลิปใดๆก็ตามของชีอัปเดตขึ้นมาใหม่อยากรู้ก่อนคนแรกก็ต้องกด
กระดิ่
กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้
ง
อ่าก็แจ้งเตือนได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ชอบไม่ชอบตรงไหนหรืออยากให้ออกเคสไหนนะพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์แล้วคือถ้าได้กี่คะแนนต้องทำไม
งกิ้ง
พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะคะ
เพราะคุณอาจจะเป็นยิ่งกว่าแชมเปี้ยนชิพอย่างชีแนทที่ได้สามคะแนนวันนี้นะคะ
โอ้โห
โอ
เฮ้ยจ้ริงๆเราตามหานะว่าใครได้ห้าคะแนน
อืมอืมอืม
อาจจะโทรนัดให้มาออกรายการด้วยกัน
อ่า
ก็
ใช่
อืม
ก็ก็ดูคนออกคำถามสิ
ใช่
มาช่วยช่วยหน่อยช่วยตัดความหวังของโปรดิวเซอร์หน่อย
อ่ะใคร ใครได้ห้าคะแนนค่ะเรียนเชิญมาออกรายการเลยนะคะ
เออเชิญเลยนะเดี๋ยวเลี้ยงน้ำเลยแก้วหนึ่ง
อืมอืม อืมอืม อืม
ค่ารถออกเองนะ
น้ำเต้า
ค่ารถโอเค
รถออกเอง สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาชีทั้งสี่ท่านก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์